เออรถแตกๆทางนี้เฮ็ดจังซี่เนาะ
แม่
เอาเครื่องขับหลังเจ้ เครื่องว่างหลัง คนขับหน้า
ยกล้อเลย
เออคือเฮ็ดดีนะ
รถซิ่งเหรอ
รถซิ่ง
แม่น
บ่แม่นรถไอ้ตุกๆบ่แม่นรถอัน
รถซิ่ง
สวัสดีค่ะคุณแม่ สบายดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีวัยรุ่นข้างหลังนำทั้งสามคนครับผม สบายดี
น้องสาว
น้องไผ่กับน้องทรายน้องหงเนาะพากันไปตลาดครับผมมื้อนี้
เอาของแก้มมามีของแก้มอ่ะ
บ่ายมาเที่ยงมาก็พากันไปตลาด ไปซื้อเอาเต่านะครับผม
ซื้อเอาหมูเอาเตา
ซื้อ แม่นซื้อ
ซื้อเครื่องเฮ็ดได้ยาก
ซื้ออุปกรณ์ซื้อชุดมาเฮ็ดในอย่างนะครับ
อันเมื่อคืนนี้ต้มมาเลยย่าง วันนี้หลายคนเนี่ยวันนี้ว่ากินเลี้ยงส่งเลี้ยงเพิ่นสิกลับบ้านเฮาสิกลับบ้านเลี้ยงเพิ่นเฮาสิกลับบ้าน
เรื่องเฮานี่
วันนี้เพิ่นผูกแขนให้วันนี้เพิ่นจัดงานให้เฮา
จ้ะ
วันนี้เพิ่นผูกแขนเบิ่งผ่าเพิ่นผ่ากันเอาไก่มาผู้ละโตละโตต้มไก่มาผูกแขนให้ค่ะ ถ้าอย่างก็ขอนออกกำ
อืม
ขอนทุกกรรมมาขอนออกกรรมดำหัวเพิ่นว่า <laughs> บ่ได้มานั่งกรรมอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นเลยถอนให้ตึง
น้องไอรินก็อารมณ์ดีครับได้ขี่รถแล้ว
นู่นน่ะ
ได้ขี่รถก็อารมณ์ดี เรื่องแล้วก็เล่นไปเบิดบัดนี้
ดึงผมแม่ค่ะ
ไหนอะยิ้มหวาน
มาอยู่กับอายทางหลัง
อยู่กับนาข้างหลังแล้ว
นู่นน่ะมันดึกแอร์เย็นให้มันมา
ไปครับ ไปตลาดเมืองเฟืองคือเก่าครับผม
นั่งขาเมีย
เดินทางไปตลาดเมืองเฟือง
ขายาวๆดิปลาไหล ไหลมันเก่ามัน
ทางแยกไป
อันนี้ยังมีน้ำมีหนวดอันนี้มีแต่กระดูก
โพนแยงครับ บ้านโพนแยง
บ้านมาทางแม่เขาไล่เป็นคนแยงเลย
จ้ะ
ปลาไหล
ซื้อไปให้กินไปให้กิน
เดี๋ยวอาย
เอ้ย
เขาบอกไอเอายังไอบอกเอาไว้เอาแต่ยัง
ครับเบิ่งเส้นทางบ้านหนองหงส์คือเก่าเลยแหละ ธรรมชาติสวยงามครับแต่ว่าถนนบ่ได้ตีเส้น การขับรถก็เลยต้องระวังจักหน่อย บ่มีฮอดเส้นข้างทาง เส้นกลางก็บ่มี นี่สังเกตเบิ่งดีๆครับ อาจจะเป็นแทบทุกหม่องเนาะยกเว้นนครหลวงแม่นบ่กับเมืองใหญ่ๆ เมืองใหญ่ๆที่ รถสัญจรหลายๆครับเพราะมันเขตชุมชนชนบทจังซี่เนาะ ถ้าแบบนี้ก็บ่มีเส้นก็ขับรถก็ต้องได้ระวัง อย่าแต่ข้ามเลนไปหาเขาเจ้า ถ้าถามว่าผมขับมา2 มื้อ 3 มื้อนี่ชินบ่เริ่มจะชินแล้วครับ แต่ว่ากลับไปไทยต้องตั้งสติใหม่อย่าไปขับย้อนศรอยู่พุ่น <laughs> ต้องขับเลนเจ้าของ ถ้านี่เป็นการขับย้อนศรของฝั่งไทยนะครับถ้าเทียบกันแล้ว แต่ว่าถ้านี่เป็นการขับถือกฎหมายถือฝั่งขวาอยู่แล้ว เฮาแล่นซ้ายตลอด ทางนี้แล่นขวา
สาวหลับ
เอ้า คนหน่อยมาตลาดคือหลับเนาะวันนี้เนาะ
แอร์เย็น
เออถึงแอร์รถมาข้าวเดียวรับเลยวันนี้กินนมไปน้ำหลับแล้ว ครับเข้าเขตชุมชนก็ต้องได้คอยลง
มันอยู่มองเย็นมันหลับง่าย
เพราะว่าสิเป็นจักรยานไฟฟ้าแบ่ งัว
งัว
หลัก
เป็ดไก่
เออ รถใหญ่นี่ก็บ่ค่อยมีเนาะช่วงเที่ยงเนี่ย เพราะว่าอยู่เขตมันชนบท
มื้ออื่น
บ่ค่อยมี
หลายเฮาเมื่อเป็นวันจันทร์รถหลาย
เมื่อเขามากกับ รถหลาย
ไม่เอามาวันพฤหัส
เขาเลิกงานปอม หลายก็เป็นหยังกันถึงช่วงเฮ็ดงานเขาเจ้าก็บ่หลาย เขาเจ้า
สาวแม่รับ
ครับไปเดินทางเข้าตัวเมืองครับ เมืองเฟือง หลายคนถามว่าเมืองเฟืองอยู่ไส บางคนก็บ่ได้ฮู้ว่าเมืองเฟืองอยู่ไสเนาะครับ เมืองเฟืองนี่อยู่แขวงเวียงจันทน์ครับ ถ้าเทียบตรงข้ามกันคือตรงข้ามกับจังหวัดเลยเนาะ แถวปากชมแถวมันปากชมบ่
ว่า
ไอ้เชียงคาน
เชียงคาน
นั่นบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
บ่ฮอดทางเชียงคานวิวแบบ
แล้วอยู่ปากชมนี่แหละ แถวปากชมแม่น
ปากชม
บ่ฮอดเชียงคาน
ข้ามทางปากชมก็ได้แต่ว่ามันไกลทางบ้านเรา
แต่ถามว่า ตรงข้ามกันเลยอ่ะมันจะอยู่ตรงข้ามกัน แต่เมืองเฟืองจะบ่ได้อยู่ติดแดนน้ำโขงนะครับอยู่ลึกเข้ามาอีก เมืองเฟืองนี่จะเป็น ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างเพราะว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือ เป็นเมืองที่อยู่ภาคกลางกับภาคเหนือ
จะว่าเหนือกับสุดกับบ่แม่น จะว่ากลางกับบ่แม่น
ไปขับรถต่อครับโอ้นวิวภูเขา ภูผามันภูเขาเป็นผาเนาะสไลด์เป็นผาบ่ค่อยมีภู
คลิปนี้ก็พามาตลาดอีกแล้ว ตลาดเมืองเฟืองอีกแล้ว
นี่ครับงัวหน่อยก็ย่างนี่สิ งัวจีปอ งัวแดงหน่อย
ลูกสาวคือนอนหลับลูกมาตลาด
ครับพามาขามควายที่เจ้า
คงตอนนั้นหน่อยกูมาตลาดจูงข้ามก็รถจักรกูบ่ขี่ข้ามจากเรือฮอดขวดแล้วกูก็ลงจูง
มื้อแรงเจ้าบ่ได้ไปสิเลย
ข้ามขัวเหล็ก
ได้ไปเอาสลี
น้ำหนักเกิน15ตันห้ามข้ามครับ
ไปวัดบ้านโนนนี่เด้
ไปวัดมาก่อน
ไปขอข้ามก่อนเด้อรถจักรเอ้ย
จักโมง เอาไปนี่เอาไปตลาดแล้วเอาไปนี่เอาเครื่องไปไว้ก็ เอาเครื่องไปเอาก็ออกไปเลย
โอ้แผ่นเหล็กแผ่นมาคือห่างเด้อ แผ่นเหล็กห่างครับเลยก็เสียวอยู่เด้ โอ้ขี่รถอีแตกๆมันคนหน่อย ห่อนได้ทางลางนะ
ไอ้ลิ้นเรื่องนั้นเบิ่ง
เออ
น้อยกว่า
อากาศยังห่อน หุ้นได4ประตู รถพา รถโดย สารเด้
เขาก็จะนั่นอยู่พ่อตาไม่ไหนแต่ก็จะไปหาหน่อเฮาว่าพงว่าบ่ต้องไปดอก
อืม
จะไปหาหน่อจะไปเอาสลีให้เอาหน่อบุญไปตัดบุญให้ว่าซั่น
มันเป็นป้ายเรื่องๆนี่ร้านอาหารนั่นบ่นี่
ร้านอาหาร
ร้านเหล้าร้านเบียร์นี่บ่
ร้านอาหารร้านเบียร์ เป็นผู้สาว เรียนเห็นพัก เห็นพักหลายผู้แถวตลาด
จ้าเอตื่นพอดีเลย นะคุณแม่ลงไปเตรียมบ่อนังให้น้องไอรินครับ ลงไปยานตลาดน้ำกัน อากาศอยู่ข้างในมันเย็นอยู่คุณแม่ว่าแดดแต่ข้างนอกข้างในอากาศเย็นอยู่เพราะว่าแม่ค้าก็เปิดพัดลมเปิดอย่างอยู่ ไป นั่งกับ
มันจะอยู่รถจะตื่น
ไปเอากระเป๋าไว้นี่กันได้อุ้มเที่ยว อ่ะ แม่ลงแล้วไปเลยจ้ะ เอาให้พ่อกับสีดับเครื่องไว้ลูก
มันฮอนหลบอยู่ในรถ
ไปเอ๊บ
เข้าไปข้างในมันบ่แดดดอก ไปลงตลาดอีพ่ออยากเห็นตลาดอีพ่อเป็นเพื่อมา
2 ปีแล้วว่าในตลาดจักเทื่อ
เอาเสื้อกันยาวใส่ลูกบ่
แล้วเถอะ
บ่ใส่กลับมาเลยก็ อย่าพวงมาลัยแล้วบ่อยากเอาคันห่มที่ใส่ ไปมามี่เอาลงรถก่อน
จ้าเอ๋ ไปเดินตลาดกันค่ะ
เอายืนไปเติม
มาในโฮมเลย ตลาดโฮมร้าน
บ้างหวานผักบุ้งงาม
ไปเล่น ไปเล่นจ้า
มัดเธอเลย
ถ้าเป็นขีด 3,000หรอกไม่ได้แค่
เอา
เอาบ่มันตันบ่
นี่ผักบุ้งงามอยู่ผักบุ้งงาม
ขีด3,000
แม่
ขีดละ3,000
ลองฟัง แล้วเป็นมัดเท่าไหร่มัดเท่าไหร่
ไปเป็นขีด
นับเป็นขีด
อันนี้
ก็มีอาบอ
อันนี้อย่างน้อยหนึ่งจะหอนหาขีด เสย
เอาใส่เองเลย
มันได้เอาหลายอยู่เด้
เอาใส่เลย
ผู้ที่เครื่องโล
ขีดละ3,000
ขีด3,000ขีดละ5 บาท เป็นเท่าไหร่ล่ะเอา
กินหลายคนนะ
เอากระหลำได้ไหม
จ้ะ
เอา2 โล2 โลขีดอะไร2 โลยา อันนี้เราไปใส่
ร้อยหนึ่ง
อันบอ
บอ ตลาดต่างเซเว่น
2 โล
2 โลก็100
60,000
เท่าไหร่ก็
100 60,000เอาเงินน้ำมันสิ <laughs> เป็นคนไพ่กระเป๋าครับไม่ต้องถามว่าเอาเงินน้ำมันวะ <laughs> น้องหงอุ้มน้องไอรินผมเป็นคนถือกระเป๋าให้น้องหง เอาจ่ายตังค่ะคุณแม่
นั่นน่ะ อยากจับมันเลย
ตลาดครับตลาดท่านไหนมาลงหลายเนาะมื้อนี้
อาจจะจบจ้า
ในกะหล่ำ มันเลาะเบิ่งกันบ่ เลาะเบิ่งก่อน น้องหงมาเบิ่งเอาไม้ทู่ ไม้ทู่หรือว่าไม้ตะเกียบ
หัวหน่อย
หึ เอาคันหัวหน่อยก็เอาหลายหัวเด้
เอาให้เจ้าเอา
ขายเป็นโลบ่
แม่แล้วค่ะโล
โล25,000นี่ครับไม้ทู่ ไม้ทู่หรือว่าไม้ตะเกียบเนาะ อยากคือเอาไม้ทู่ ฮู้บ่
ฮะ
ฮู้บ่เป็นหยังคือไม้ทู่
มีสองอัน
มีสองอัน <laughs> ง่ายๆเลย ไม้วันไม้ทู่ด้วยกัน ถ้ามีอันเดียวเอิ้นไม้วัน
กันมีอันเดียวไว้วัน
ถ้ามีอันเดียวเอิ้นไม้วัน ถ้ามีสองไม้คู่กันเอิ้นไม้ทู่
เอาจากหัวนี่เนาะ
อันนี้
เอาสักโลสาม
สาม มันหัวหนักอยู่เลย หัวหนักก็หัวหน่อย เอาจาก 3-4 โลเนี่ย เหลือก็เอาไว้ได้เฮ็ดกินที่หลังก็ได้ไปถ้าผัดไปถ้าหยังก็ได้
ยายเขาบ่ค่อยกินผัก ยายเขาได้ถอนให้
ไพลินจ๊ะ เพิ่นได้นอนตอนนี้เพิ่นก็อารมณ์ดีแล้ว พุ่นน่ะตาดีดดองแดงดองแดง
น้ำซุปหอน
ขนอเด้
อันน้ำซุปเป็ดเฟอร์ให้เนี่ยนี่บ่
บ่อันเฮ็ด
เฮ็ดเป็นสิ้นดาดเฮ็ดเนื้อย่าง อันนี้อิหยังนี่เด้โหระพา
นี่ตะขาบจะลงกับไปเฮ็ด
โหระพาหน่อยมัดหนึ่งก็ได้ตัว
น้ำซุปตะขาบ
น้ำซุป น้ำซุปห่อต้มเอา
น้ำซุปต้มเอา เอาใส่กันเลย
เอาอันผัก ผักบุ้งมือเดี๋ยวนี้ได้แล้วเนาะ
ผักบุ้งได้แล้ว
อันนั้นเดอันเห็ดเค็มไม่ได้น้องได้แล้วบอกประเภท
หึเห็ดเค็มเอาบ่
ใช่บ่
ครับผู้ใด
เห็ดเค็มถุงอะไร เอาอันเดี๋ยวเอาเห็ดเค็ม
เอาเบิ่ง เห็ดเค็มด้วย
เอาอัน
เออก็คือว่าบุญเดียว
โอ้ตาย
คือว่าบุดนพอ
แป๊บเดียวนะ2 ปี
แป๊บเดียว
แม่ ก็ยังจื้ออยู่คือว่าแป๊บเดียว
ของหมัก ของหมักเนี่ย
เอาอันเอาไปหมักเอาสองถุงพอบ่
เออสอง
ของหมักบดอันเอาไปหมักใส่อันเนื้อหมู มาดนๆนี่มาสิเฮ็ดเนื้อย่างสู่เจ้ากินมาแต่ก็เฮ็ดสู่กินแล้วก็สิเมือ
ได้มาก็มีเวลาน้อยเนาะคุณก็มี
อยู่พุ่นก็ขายเนื้อย่างขายชิ้นดาด
แม่น
อยู่ฮานอยู่น้ำปู้อยู่งา
คนเฮาเฮ็ดอันนั้นเนาะ
อยู่พุ่นเขาขายให้เป็นชุดก็จะมีเงิน260ก็ได้กินสองชุดเล็กสองแถมหนึ่งอยู่พุ่น ไปเอื้อยเป็นไง
ใส่ถุงเลย
40 ดีแสนหก
160,000
อันนี้อันน้องจับตะขนองนั่นล่ะ
อันมี
มีอยู่
อัน
หนักเลย
โอ้ย
ตั้งมายามตู
เข้าไปไว้หลังรถกันบ่
ตั้งมายาม
ทางรถบอก
ใช่แต่20,000
20,000บ่20,000รู้จักบ่เอา10,000สองใบก็ได้
อืม มาสิหูเงิน
อ๋ออี
อีอันอีซิวกันเยอะ
อยู่แล้ว
เอาของไปไว้รถแล้วบ่
อีอันผู้ใดผู้เดียวเลยเนาะ
เอาไว้ในถังบ่
อีซิวกับผู้เดียว
มันค่อยบ่แดดค่อยบ่ลวก หน้าเอาของไปไว้ถังแล้วครับอยู่หลังรถนี่
มาอย่างก่อน
ตามไปเบิ่งเอา
ไปไปเบิ่งเอาเตา
มาจอง
มัน
มาจอง
จังน้อย
ไม่กิน
กินบ่
กิน
มึง
มัน
นี่ที่บักจอง
มักจองมักจองน้อย
เออ
ขามแผบ อันนั้นมะขามแผบ
บ่ทันเคยกินจักอัน
เอา
เอา
<laughs> เอามาชิมเบิ่งเนี่ย
มันฟาด
เอาจะถุง
มันได้ปอกเปลือกบ่
โอ้
เอาจะถุงเอาไหม เอาเท่าไหร่ถุง
กัดกินเลยบ่
จะกินเลย
เอาแบบนี้ได้แล้วแบบนี้ได้ไหมเอา
บ่ฝาดเด้
ไว้ใจ
มันคือสม <laughs> มันฝาดเดียวว่าซั่น
เอาไปกินส้มสิ ถามผู้สาวเขาดู
อืม กินสมเลยเด้
เท่าไหร่เนาะ
30
30เอาเงินไว้ใจ
เงินจ่ายนะอาจ่ายบ่เป็นเลย
30
ผู้สาวตลาดเมืองเฟืองครับ
อันนี้ถุง
FC มาเที่ยวแวะมาซื้อขนมได้ได้ครับผม
30คือกัน
ขายข้าวจี้ ของหวานขนมหวาน
เอา
อ่ะเอาไว้ไปกินน้ำเลือด
จ้าซื้อไปให้น้องกินน้ำกันดีจ้ะ
เป็นอันนั้น
ซื้อไปให้นะ
เป็น60
ให้ซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้ เอาบ่ แช่ตู้เย็นไว้ กินเย็นๆยามร้อนๆสู่ป้าสู่แม่ป้าสู่ยายกิน
อันนี้เหรอ ถูกป่ะไหน อันไหน
อืม
เอาไว้ก่อนเอาเงินเอาไว้จ่าย
เอาเท่านั้น
เอาให้เธอได้มาวะ เป็นเท่าไหร่อีก
อืมแซ่บครับ
อันนี้หาต่อ
คือค่า
เอามีด
เอาแบบใด
เอาดวงเอาใหญ่เอา
เอามีดแหลมหรือว่ามีด
บอกมีดแหลมมีหลายดวงอะจะได้มีดเอาใหญ่
มาซื้อมีดไปไว้ให้ยายอยู่เฮือนครับ
เอาอันเขาเอาอันไม่เอาอัน
เขาจะคือกันเหรอวะ
<laughs>
เออมีดก็ว่ามีดคือกันเนาะ
ผู้มีผู้ใดว่าคือแม่ยักคน
เพิ่นสิว่าเจ้าของสิเอามีดหัวตัดหรือว่ามีดแหลมหรือว่ามีดหยัง
เขาว่าคือพอ
เอาเนี่ย
อันนี้ก็ยังคือพ่อ
ว่าเอาอันให้ว่ามันอันบ่เอามีดแหลม
เอาหัวตัด
เอาหัวตัด เอาจักดวง
เอาดวงนึง
เจ้าคือ
มันพ่อซอยเนื้อบ่เลย
อันนี้มันมีสองดอกใหญ่พันไว้อันนั้นเนี่ยผู้ใดซอยมีซอยตัว
<laughs>
ดวงเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวไอ้50
50,000จ่ายเงินไป50
จ่ายเงินอีกแล้ว
เอาอีกเอาเห็น
มันมีให้ไป50จ่าย100,000เพิ่นทอนอยู่ดอก
นี่มีแต่ใบ50ตัวนี้นี่
ใส่มีแต่ใบซาวตัวนั้น
นี่ใบ50เบิด
เอาติวานใบแสน
<laughs> สบัดที่หัวใจเงินไปเบิ่งซื่อ
นะ
อันนั้นไอ้
10,000
แป้งอันนั้นก็เขาเอิ้นบุรุษอะไรทำไม บุรุษสวะ
แปรงขัดพื้น
แป้งขัดขา
นี่นี่นี่
นี่เอาไหม
นี่คันนี่
เอาไหม เอาสองอันเลยเอาสองอันรุ่นดามได้บ่ดามได้
เอิ้นบูรถ
เอาสีแต่ก็เลือกเอา
น้องคงไปได้ที่แรกเอิ้นบูรถผมก็ท้าไว้บัดเลยจักอิหยังแล้วบูรถนั่นเนาะ อยู่เทั้งรถก็บ่มีนะอันบูบูนี่มีแต่ข้าวบูรถนั่นแหล้ว
25,000
อีกที
เอาจะทู
50,000นะ
นี่25
ได้30เอง
จ่ายตังค์เลยค่ะ
ว่า จ้าเอซื้อเลยเหรอ
รุ่นเดียวกันนะ
อันน้อยรุ่นเขาเข้าเรียนรุ่นเดียวแต่ว่าเขาจบกันปีหนึ่ง
บอสนี่ไหมคนน้อยนี่ไหม
คนน้อยบอกว่าคนน้อย5 เดือน
ถามคนน้อยด้วย
อันนี้เป็นเอื้อ4 เดือน
เกิดปีเดียวกัน
เอ้า
นั่นแหละ
ฮอนน่ะล่ะเนาะ คุณอ่ะมันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ป้าป้าป้าไม่มี
ไปเบิ่งเอาเตาก่อน
ป้าเต่า ใช่ปะ
มาเบิ่งเตาไปเฮ็ด ใส่หมูกระทะใส่เนื้อย่างครับว่ามีเบอร์ใดเนี่ย บ่เตาใหญ่เกินบ่น้อยเกินเนาะเอาเตาพอดีพอดี ก็อยู่นี่ไม่ได้เตาแบบนี้ครับในแบบนี้ เตานี้ก็ได้วะ เนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ย แต่ละแสน
ของมีบ้านนอนนี่แหละ
แต่ละ130,000บอก
คนบ้านนอนนี่แหละฝากคน
อันนี้ก็สีใหญ่โพดเนาะ ตัวนี้ใหญ่โพด
นี่ก็ดีกว่าเนาะ
มีแต่แบบนี้เออแบบนี้ก็ได้
ไอ้นี่
คนหน่อยคือเหมาะดีแหละ อยากนอนอีกด้วยเนี่ยเนาะ เสือทานอยู่ครับเสือทานไปจักหน่อย เพราะว่าเอาไปไล่กะ ยายกับโบเห็ดเนาะ ยายถนัดดังฟืน ต้องมาเสือทานใหม่ไปจะดังเตา ครับผม
เอ๊ะเออโอ้โหตีแหงอะลูก
นานากำลังพากันซื้อกระแลมอยู่ เห็นครับเห็นแบะ เห็นแบะมาสอกขยะอยู่นี่ แต่มันอยู่ไทยนี่จะเป็น หมาเนาะมาสอกขยะ อันนี้เป็นแบะครับ สอกขยะอยู่กลางเดิน
นี่บุญสงกรานต์
ไปกันต่อครับซื้อของอยู่ตลาดเรียบร้อยแล้ว อากาศจะร้อน ก็หน่อยหัวเปียกเบิดเลย
คนน่าจะกินไอติม
เรียกกินไอติมไม่มีแม่อีก
คุณอ่ะคุณอ่ะ
โอ้ ตากินได้มันใหญ่ใส่รถเด้ เปียกจะคลองเหนียวได้เหรอเธอ นั่นแหละ อะไร FC กินได้แล้ว
FC กินนะ FC กิน FC จ้ามากินไอติมกับไอรินนะคะ
นั่นน่ะดูดปาก ไปเบิ่งเอาหมูนะครับ ไปเบิ่งเอาหมูเอาของอยู่ห้องเย็นนี้เนาะ ซื้อไปกินเลี้ยงกันมาแรงครับ ขับรถก่อนในซอยแคบๆหลุมไหล
อย่าไล่ไฟพังหัวยุง มื้อนี้ตลาดบ่เปิดเบิดตัวไหนมื้อนั้นเอามาเนาะ
เออตลาดหน่อยมื้อนี้ เออขยะอยู่
วันนี้วันอาทิตย์เด้
จันทร์
มื้อหามามันนั้นมันตอนเลี้ยงเกี่ยวเขาเกี่ยมไข่เครื่องใส่ห่อเขาเด้เธอ ไข่คุก
ออกจากตลาดมาครับนี่ครับตลาด ซีพีก็อยู่ตรงข้ามกันเลย เยื้องๆกัน เราเลี้ยวไปซื้ออยู่นี่
เอา พอละลูก
จอดข้างหน้าได้เนาะ
โอ้ บ่ได้กินบ่ได้กิน อ่ะ
ใช่ครับแม่บัดนี้
อ่ะนี่นี่นี่
เพิ่นอยากกินไอติม
อ่ะนี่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 มีกินอยู่
ที่เองบ่
อืม เอาบ่ กินวันนี้น่ะ
เขาย่างตากแอร์ในซีพีเฮา ไป เลือกเบิ่งหมูครับ เอาสามสันบ่
ไม่รู้
เอาตัวรุ่นซอย
มันเอาไปซอยเองเนาะ เอาจากสองก่อนหรือก่อนหนึ่ง
สันนอก90
อืมก็เอาสันนอกเลยแหละ สามสัน เอามันนำเอามันนำจากหน่อยหนึง
เมื่อวานเนี่ยเอาแค่โล2 โลโลเท่าไหร่
เอาวะ
110,000
เนื้อเอามัน
นี่มันถือกว่า
มันบ่มีสามชั้น
เออว่าเป็นหยังเอามันตอนใหญ่ใส่เอา โมเมน
โอ้แมงมัน เอาสันนอก
เอาสันนอกเลยครับ
มันสันนอก สะโพก
เอาสะโพกมันบ่ตัวนี้
มันสันนอกสันนอกมันมีแต่สะโพกกับอะไรในซี
อันนี้
สะโพกเท่าไหร่โลเท่าไหร่
สะโพกโล91
เออเอาสะโพกนี่แหละ
เอาโลหนึ่งก่อน
บ่เอาใส่เลยอันนี้
เอาจากโลสาม
มันยังมีอยู่บ่
นี้
เอาอันเอามาใส่ให้แลกแม่
นี่ก็แม่
แม่นคือกันเหรอ เปิดเบิ่งอัน ลองเบิ่งอยากสร้างว่าจะฮู้ว่า5 โลมันได้ส่ำใดนะ
มาโลได้ร้ายเลย
มาไม่ไร
หลายเด้อ
ลองเบิ่งแล้วลองแค่สามลูกสี่กันก็ได้ ลองเบิ่งมาก่อนแล้วเอาไป5 โลกินเบิ่งแค่3 โล
เอาไปซี่
แล้วเอาไปสี่เนาะกินเบิ่งแค่สาม เอาอันนี้อันงามๆนี่เนาะ เอานี่แหละ
อืมก็ง่ายเหมือนกันแหละ
ลองเบิ่ง
3 โล 10 กิโลมั้ง
เราไปสั่งให้ครับบริการ
2 โล 8 ขีด
เอาใส่อีก
เอาใส่อีก
เอา
เอาก้อนซ้ำกันอ่ะ
เอาก้อนแดงๆนี่
เออ
เนาะ
เอาอีก
เอา บ่จะอยากกินไป
ปาดเอานั่นจะขีดแล้วนะ
โลละ
บ่หลาย
บ่เอาหลายเอาจัก3 ขีด
อันนี้เปลี่ยนเออ
เบิ่งเพิ่นปาดมันให้นำครับ
เอาแบบแพ็ค
นะ
แบบแพ็คไปมัน อันนั้น
แข็งเด้มันแข็งต้องไปละลายอีก
โมแมนก็หมายแบบแพ็คนี่มันหลายแพ็คจังกี่พอ
เออมันได้ใส่หลายแพ็ค
ไปเรียกเขาก็ราคาอยู่ที่ใด
ต้องไปยิ่งบาร์โค้ดก่อน แค่ราคาติดอยู่ตั้งแต่47,000 49
แมน
39
แพ็คละ40แพ็คละ40,000
ครับ
10แพ็คอะ
เออได้ละ ใส่น้ำลาย
เอาน้ำดื่มนิดนึงเลยบอก
เออเอาน้ำดื่มอยู่นี่ได้ป่ะของ
แพ็คเท่าไหร่
แต่ที่ได้เอาน้ำดื่มเอาไข่น้ำตาอยู่นี่
เอาไข่อันนี้ครบแล้วเหรอ
ครบละ
มันเท่าไหร่เอาคือโบราณเอา
มาลากได้เด้
ลากก็ได้ไหม
เออลากมาลากทางพี่ป่ะเออลากทางพี่แม่น
แล้วมุ่น
ไปมันหนักเด้5 โลแล้วเด้อยู่นี่ไปลากไปเลย
เอา
เอาจะแพ็คน้ำ
แพ็คเท่าไหร่
68
วางแล้วแล้วอีเดีย
มันแล้วก็ได้ไปใครมาได้ใครไปเออของเต็มหลังรถเลยครับบัดนี้อ่ะไข่หอยไปกันยานไข่แตก ต้องเอาหอยไปนี่ครับไปของบางส่วนอยู่ในถังเนาะอ่ะหมูไว้ในถังกันค่อยพอห่อนแห้งนะครับอึ๊บหมูไว้ในถังด้วยนี่เอาหมูไว้ในถังน้ำค่อยเย็น โอเค เรียบร้อย ไป เดินทางกัน ได้คุณแม่เบิดจักแสน
อัน
พ่อล้านบ่
ล้านปลายเพราะว่าอันตลาดอันนั้น อันนี้เป็น700,000ปลายแล้วตลาดก็หลายแสนอยู่ด้วยละ
โอ้ใช้เงินเบิดเป็นล้านตัวนี้
เบิดประมาณ2,000 3,000นี่แหละ
จ้ะ
มีทอดที่หลก3,000
ข้ามทางกัน
นนๆได้มาเนาะแต่เลี้ยงอยากเลี้ยงแบบเลี้ยงไอ้น้องนั่นแหละไป
กินอิ่ม
เบียร์ยังบ่ทันได้อันไปจ้า <laughs> เพราะว่าเพิ่นเอามาแล้วพออันได้ถอนที่เพิ่นเลยบ่ได้หาเอาเงินนั่นน่ะ
จ้ะบ่แรงเฮาบ่ต้องเอาเบียร์ไปคืนเบียร์ที่มีอยู่เฮาบ่ต้องเอาไปคืนเพราะว่าบ่แรงจะได้ต้องพากินคือเก่า
กินแต่เขาว่าบ่เบิดมันสามลังเขาว่าบ่เอาไปส่งลังสองลัง
บ่แรงยังไงก็ต้องได้กินคือเก่าแต่สิได้ไปเอาอยู่ร้านคือเก่านะ
ได้ไปจอดเหือนพ่อเฒ่าพ่อให้พ่อเฒ่ามาเล่นไปเล่นนำ
จ้ะ
อันนี้มันเหือนหรือว่ามันของเทียม
บ้านพักโรงแรม อ่ะครับ มื้อนี้ก็พามาย่างตลาด ซื้อของไปเตรียม
อ่ะ บ่ยกเกิด
เฮ็ดหมูกระทะกินมื้อแลงเนาะ
รับตาชั่งพร้อม คือตาชั่งก็เป็นแบบนี้
เดี๋ยวขอตัวขับรถจักคราวครับผม เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะ
จ้ะ
ได้ไปเอาของลงรถไปธุระต่อข้างนอก เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม ฝากติดตามนำเนาะครับผม ว่าสิพากันไปไสต่อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
จ้า
ไปแล้วทุกคน จะไปไหนต่อค่อยว่ากันใหม่
กลับบ้าน
ขับรถก่อน แดดก็ฮ้อนแฮง